สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงูบอลตัวใหม่ของผมครับอย่างตัวในกล่องนี้ก็คือ morph คาริเดอร์ครับ เป็นงูสอง morph ก็คือ คาริโกะกับสไปเดอร์ครับนี่ครับ คาริโกะก็คือจะเป็นแบบด่างขาวๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ด่างครึ่งตัวเลยตัวนี้ถือว่าเปิดขาวสูงมาก อันนี้เป็นเพศผู้ครับปี 2018 นี่ ไซส์ประมาณ 700 กว่ากรัมพร้อมผสมปลายปี แต่ตัวนี้กินยากครับกินยากมาก เจ้าของเก่าบอกกินเดือนละครั้งเพราะว่า เป็นที่งูด้วยครับอยู่ที่นิสัยแต่ละตัวของงู บางตัวก็กินง่ายครับนี่ คาริเดอร์ เอกลักษณ์เลยนี่ ลายสไปเดอร์กับคาริโกะ คาริโกะนี่เสริมทางกับ morph สไปเดอร์นะครับเพราะว่า เอาคาริโกะมาใส่กับสไปเดอร์เนี่ยจะได้มีโอกาสได้งูที่เปิดขาวสูงแบบนี้ มีโอกาสได้มากกว่า morph อื่นๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้700กว่ากรัมตัวนี้ยังไม่ค่อยคุ้นคนเท่าไหร่ครับเพิ่งรับมาได้ประมาณ 2-3 วันเองตัวนี้ อย่ามาดูตัว ที่เด็ดครับตัวนี้เป็น งูขาวครับ Super Flyer ขาวตาดำครับนี่ ตัวนี้ก็ ปี18เหมือนกันครับเพศเมียแต่ตัวนี้เพศเมียตัวใหญ่กว่า เขากินดีกว่า Super Flyer นี่ครับก็จะบางตัวก็จะมีจุดเหลืองๆครับแต่ตัวนี้พิเศษหน่อยก็คือ แต้มเหลืองๆนี่จางหายแทบไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับตัวนี้ ไม่มีแต้มเหลือง 100% ขาวตาดำครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวใหญ่พอสมควรนี่ ตัวนี้กินแรดแช่ครับแรด100 กรัม200 กรัมได้สบายๆ น้ำหนักน่าจะประมาณโล4 โล 5ครับไม่เกินนี้ เห็นไหมครับว่าเขาจะ ผิวพรรณจะเกลี้ยงเกลามากครับเห็นไหมครับดูสะอาดแล้วก็ดูไม่น่ากลัวเหมือนงู morph อื่นๆเป็นงู morph ที่ ส่วนตัวมองว่าดูแบบ ทำให้มือใหม่ ไม่กลัวเพราะเขาไม่มีความน่ากลัวเลยดูสีขาวเหมือน กะทิเลยนี่ ขาวจั๊วเลยนี่ เห็นไหมครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ